สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเบรกข่าวสารของ Leicester City ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันนะครับ เลสเตอร์อุ่นเครื่องเสมอ QPR สุดมันยังไร้ชัยปรีซีซั่น ผลฟุตบอลเกมอุ่นเครื่องเกมปรีซีซั่นนะครับนัดที่ 3 ของเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ผลปรากฏว่าคลีซี่ฮินาโซเนี่ยซัดจุดโทษกู้ชีพในการช่วยเลสเตอร์ไล่ตามตีเสมอควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สุดมัน 3-3 โดยในเกมนี้นะครับ Patson Daka หัวหอกป้ายแดงของทัพจิ้งจอกสยามทำประตูแรกได้แล้ว แต่เลสเตอร์นั้นเนี่ยยังไร้ชัยแมตช์อุ่นเครื่องเกมปรีซีซั่น 3 เกมติดต่อกัน ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ โดยเลสเตอร์นะครับได้ประตูจากเคลียร์แนนเนบลิฮอนนะครับที่ทำประตูแรกให้กับเลสเตอร์ ต่อมาก็เป็น Patson Daka ทำประตูแรกหลังจากที่ย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยเฮียนาโซนะครับยิงจุดโทษตามตีเสมอได้ หลังจบเกมนะครับเบรนแดน ร็อดเจอร์เนี่ยเผยว่าเขามีความพอใจผลงานของลูกทีมในนัดนี้ หลังบุกไปเสมอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 3-3 ในเกมอุ่นเครื่องที่คียานพรินซ์สเตเดียมเลสเตอร์ซิตี้ลงเกมอุ่นเครื่องเป็นนัดที่ 3 นะครับโดยมีแฟนบอลจิ้งจอกสยาม ตามไปให้กำลังใจเกือบ 2,000 คน โดยในเกมนี้เจ้าบ้าน QPR เนี่ยขึ้นนำไปก่อน 2-0 นะครับจากชาลีออสติน และก็โยอัน บาเบส เลสเตอร์ตีเสมอเป็น 2-2 จากเคียนเนเวอรี่ฮอนนะครับแล้วก็ Patson Daka QPR ออกนำไปอีกครั้งนะครับจากรอบลิกกี้ ก่อนที่ในนาทีที่ 89 นะครับอีเฮนาโซนั้นมาซัดจุดโทษให้กับทีมนะครับแล้วก็ตามตีเสมอได้เป็นสำเร็จ 3-3 ครับ ผมคิดว่าคุณเองนะครับได้เห็นครึ่งแรกนักเตะบางคนของเรานี่เพิ่งกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ไม่นาน ดังนั้นเนี่ยพวกเขายังไม่มีความเร็วในเกมมากนัก สิ่งที่สำคัญคือพวกเขาเนี่ยได้มีเวลาในการลงเล่น โดยเฉพาะอาเยโซเปเรสและก็ฮับบิบรานะครับผมมีความสุขกับการเห็นลูกทีมเล่นในครึ่งหลัง พวกเขาไม่กลัวต่างคอยวิ่งไล่เพรสซิ่งกดดัน แล้วก็ Patson Daka เองก็ทำประตูแรกได้ มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับกองหน้า เคียแนนนิวลี่ฮอนเนี่ยก็จบสกอร์ได้ด้วย เขาเล่นได้ด้วยความโดดเด่นตลอดช่วงพรีซีซั่นอีเฮนาโซทำได้จากการยิงจุดโทษ ภาพรวมถือว่าดีมากนะฮะ คู่แข่งเองก็เป็นทีมที่ดี พวกเขามีความฟิตที่ดีกว่าเราเล็กน้อย โดยรวมแล้วนะครับผมพอใจกับเกมนี้โรเจอร์ย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากทีมจะทำประตูได้แล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของสภาพความฟิตด้วย ผมคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังมองหาในช่วงพรีซีซั่นคือ ทัศนคติและการใช้งานนักเตะให้เหมาะสม นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เรายังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำเป้าหมายหลักของเราคือเกมนัดแรกของ Premier League กับวูล์ฟแฮมป์ตัน เรามี 2-3 สัปดาห์ในการทำงานให้เหมาะสม แต่ด้วยภาพรวมแล้วนะครับ ผมยินดีไปกับพวกเขาด้วย วันนี้เราได้ประตูแรกของช่วงพรีซีซั่น 2-3 เกมแรกนะครับ เรายังคงเรื่องของสภาพความฟิตด้วย พวกเราเนี่ยจะฟิตและมีความแข็งแกร่งขึ้นในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า โรเจอร์ทิ้งท้ายส่วนนัดถัดไปครับเลสเตอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบิยาเรอันในวันที่ 4 สิงหาคมนะครับคิกออฟเวลา 01:00 กับอีก 45 นาทีนะครับแฟนบอลเลสเตอร์ก็อย่าพลาดชมกันแล้วกัน สำหรับข่าวต่อมาครับ แฟนปืนหวังได้แมดดิสันเสริมทัพเป็นรายต่อไป อาร์เซนอลคว้าเบนไวส์จากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาร่วมทัพได้แล้วนะครับด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์การคว้าเบนไวส์เนี่ยมาร่วมทัพครั้งนี้ได้การยืนยันแล้วนะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังปราการชาวอังกฤษเนี่ยได้เดินทางกลับมาจากการพักร้อนหลังเสร็จสิ้นภารกิจช่วยทีมชาติยูโรที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้เนี่ยปืนใหญ่ดูยุ่งมากหลังจากที่พวกเขาเดินหน้าในการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องซึ่งก่อนหน้านี้นะครับการคว้าตัวเบนไวท์มาร่วมทัพได้พวกเขาจัดการปิดดีลกับนักเตะมาแล้วหลายรายไม่ว่าจะเป็นนูโน่ ตาวาเรสแล้วก็อันเบิร์ตแซมบีลงกองก้าจากเบนฟิก้าอันโดเรสตามลำดับพวกเขายังมีเจมส์ แมดิสันนะครับเพลย์เมเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ยังเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพเนื่องจากอาร์เตต้านั้นเนี่ยมีความกระตือรือร้นอยากได้อดีตนักเตะนอริชซิตี้ไปร่วมทัพ แต่อย่างไรก็ตามครับสกายสปอร์ตรายงานว่าที่ผ่านมาเนี่ยเลสเตอร์ไม่ได้มีแม้แต่จะพิจารณาขายนักเตะพวกเขาออกไปหากไม่รับข้อเสนอที่มีมูลค่ามากกว่า 70 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย โดยจิ้งจอกสยามนะครับได้แสดงความชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการหรือไม่มีความจำเป็นที่ต้องขายแมดิสันที่มีสถิติที่มีส่วนร่วมกับการยิงและการแอสซิสต์ประตูและด้วยตัวเลข2หลักเนี่ยให้กับทีมของเบรนเจอร์ฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย อย่างไรก็ตามครับไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดถ้าทีมเลสเตอร์นั้นตัดสินใจขายผู้เล่น key man ของพวกเขาออกไปในซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเพราะนั่นเป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้มาตลอด 3 ปีที่ผ่านมาที่ขายนักเตะพวกเขาออกไปอย่างน้อย1คนในแต่ละซัมเมอร์นักเตะชื่อดังที่พวกเขานี่ได้ขายไปก่อนหน้านี้มีเบนชิเวลแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็ริยาดมาเรสที่ย้ายไปร่วมทัพเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนซิตี้ตามลำดับ โดยซัมเมอร์นี้นะครับโรเจอร์เองเนี่ยได้เสริมความแข็งแกร่งนักเตะในแนวรุกมิดฟิลด์และก็ในตำแหน่งปราการหลังเพื่อสานต่อความสำเร็จต่อจากฤดูกาลที่ผ่านมาที่พวกเขาคว้าแชมป์เอฟเอคัพพร้อมกับจบอันดับที่ 5 ในตาราง Premier League แน่นอนว่าหากพวกเขาเนี่ยเสียแมดิสันไปจะทำให้ทีมของโรเจอร์นั้นเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนและก็จะทำให้เห็นชัดว่าจะอ่อนแอลงในขณะเดียวกัน การย้ายทีมออกไปของนักเตะเองนะครับก็จะทำให้เขาเดินถอยหลังในอาชีพการค้าแข้งของเขาด้วยเพราะไม่ว่าด้วยผลงานในสนามหรือความสำเร็จตลอดหลายปีที่ผ่านมาชัดเจนว่าเลสเตอร์นั้นเป็นทีมที่เหนือกว่าทีมดังจากกรุงลอนดอนครับ ในขณะที่แฟนบอลเดอะกันเนอร์นั้นเนี่ยอยากให้ทีมรักของตนเซ็นสัญญากับแมดิสันหลังจากที่พวกเขาสามารถคว้าเบนไวท์มาร่วมทัพได้แล้วจากไบรตัน โดยมีแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับได้แสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียโดยแฟนบอลคนหนึ่งกล่าวว่าด้วยความที่มีความเป็นไปได้ว่าซาก้านั้นเนี่ยจะอยู่ต่อเพราะฉะนั้นไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งนั้นที่จะไม่เซ็นสัญญากับแมดิสันคว้าเขามาร่วมทัพให้ได้นะอาร์เซนอลแฟนบอลอีกคนครับเสริมว่าเราจำเป็นต้องมีแมดิสันในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในขณะที่คนที่ 3 พูดว่าแมดิสันนั้นนี่คือรายต่อไป ส่วนอีกคนก็ได้พูดว่าเรามาจัดการคว้าแมดิสันให้ได้เสียเถิด อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับไม่รู้ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยจะมีความใจถึงมากน้อยแค่ไหนนะครับในการทุ่มระดับมากกว่า 50 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวแมดิสันของเราไปนะครับก็ต้องรอชมกันแล้วกัน สำหรับข่าวต่อมาครับ จิ้งจอกแห้วครับวิลล่าประกาศคว้าตัวเบลลี่เสริมเกมรุก แอสตันวิลล่านะครับแถลงการยืนยันว่าบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวลีลอนเบลลี่ปีกทีมชาติจาเมกาของไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยก่อนหน้านี้ดาวเตะวัย 23 ปีตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพทั้งวิลล่าเลสเตอร์และก็วูฟแฮมตัน ก่อนที่สิงห์ผงาดเองนะครับจะประกาศคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเหลือขั้นตอนแค่ตรวจร่างกายแล้วก็ตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวเท่านั้น แต่วิลล่าเองนะครับไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องของค่าตัวนักเตะแต่อย่างใดแต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนังระบุว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 1,380 ล้านบาทไทย โดยจะเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา 5 ปีซึ่งถือว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีในกลางสัปดาห์หน้า เบลลี่ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 นะครับที่ย้ายมาร่วมทัพสิงห์ผงาดในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะต่อจากอิมิเลโน บูเอนเดียนะครับของนอริชซิตี้แล้วก็เอสลียังเนี่ยหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานแต่ทว่าอนาคตของแจ็คกิลลิตกัปตันทีมคนเก่งนะครับยังคงไม่มีความแน่นอนหลังจากที่ถูกแมนซิตี้นั้นตามล่าตัวอย่างหนักนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับเมดิสันสู่ปืนใหญ่บิ๊กดีลที่กำลังสะเทือนตลาดนักเตะตลาดนักเตะอาจกำลังจะมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังข้อตกลงหลายๆอย่างดีลใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วและเงินสดกำลังจะปลิวว่อนไปทั่วยุโรปอีกครั้งหนึ่งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้สิ่งต่างๆกำลังเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะขณะที่เจ้าของเงินที่รอจะจ่ายอยู่หลังจากที่บรรดาผู้เล่นของสโมสรต่างๆนะครับกลับมาจากช่วงพักผ่อนหลังจบศึกยูโรที่ผ่านมาและก็สโมสรต่างๆได้เริ่มมีการลงนัดกระชับมิตรในช่วงปรีซีซั่นด้วยการแข่งขันไปทั่วโลกท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เข้มงวดครับ มหากาพย์ช่วงซัมเมอร์บางส่วนเนี่ยจบลงแล้วนะครับโดยที่การย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของซันโชวารานนะครับได้รับการยืนยันจากสโมสรและก็อาร์เซนอลนั้นยืนยันการย้ายทีมของอันแบร์ซัมบี้โลกองกานะครับกองกลางเบลเยียมแต่ยังมีอีกมากมายนะครับที่อยู่ในระหว่างดำเนินการอีกด้วย ข่าวลือเกี่ยวกับเจมส์ แมดิสันย้ายซบเลสเตอร์นั้นเนี่ยเริ่มหนาหูโดยเลสเตอร์เนี่ยให้แง่เรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับและก็น่าประทับใจโดย Patson Daka บูบาการิซูมาเร่และก็ไรอันเบอร์ทานล้วนแล้วแต่เป็นการเสริมทีมชุดใหญ่ที่ดียังคงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขานั้นยังคงสูญเสียหนึ่งใน big name ของพวกเขาออกไปนะฮะและก็ในขณะที่การคาดเดาเบื้องต้นส่วนใหญ่นะครับมุ่งเน้นไปที่ยูริเตลมองแต่ดูเหมือนว่าแมดิสันเองตอนนี้นะครับกลายเป็นหัวข้อใหญ่ในการสนทนาเป็นอันดับหนึ่งแทนโดยที่อาร์เซนอลนะครับเป็นตัวเต็งของนักเตะรายนี้ที่จะคว้าไปร่วมทัพให้ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีบิ๊กดีลที่กำลังสะเทือนตลาดนักเตะอีกไม่ว่าจะเป็นแจ็คกิลลิตสู่แมนซิตี้ เอลิงเบลฮาแลนด์สู่เชลซี พอล ป็อกบาสู่ปารีสแซงต์แชร์แมง เบนไวท์สู่อาร์เซนอล แฮร์รี่เคนสู่แมนซิตี้ ชวนกุนเด้สู่เชลซี มาร์ตินโอเดการ์ดสู่อาร์เซนอล คริสเตียโนโรนัลโดสู่ปารีสแซงต์แชร์แมง แล้วก็คีเรียนทิปเปียร์สู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีลใหญ่ทั้งนั้นเลย ต้องบอกตรงนะครับว่าแต่ละดีลที่ได้นำเสนอไปนะครับสะเทือนโลกกันทั้งนั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ